มาดูเที่ยวไทยระดับโลก เที่ยวไทยระดับโลก เอเชียทีคชิงช้าสวรรค์นี่ท่านผู้ชม โอ้เด่นมากเลย ชิงช้าสวรรค์เอเชียทีคนี่ตอนนี้กำลังจะ มีไดโนเสาร์ที่ใหญ่มากๆ ดังระดับโลก ท่านผู้ชมนี่คนเที่ยวกันเยอะมากจริงๆ โอ้โห ดูต่างชาติมาเที่ยวเอเชียทีค ต่อแถวกันเยอะจริงๆ ต่อแถวกัน โอ้แต่ท่านผู้ชม เขาเจ้ามาเที่ยวกันเนี่ย เยอะมากทุกวัน ตอนนี้เรือเจ้าบางกอกพญาครุฑ เข้ามารับนักท่องเที่ยว ท่าเรือที่ 2ของเอเชียทีคท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห เสียงดนตรีดังมากเพราะมาก นี่คือภาพบรรยากาศที่สวยงามมากหาดูได้ยาก เรือกำลังสวนกันท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามสวยงาม มาดูเรืออีกลำหนึ่งของเอเชียทีคนี่ขอบสีชมพู สวยงามมากจริงๆท่านผู้ชม ล่องลอยไปแล้วท่านผู้ชม โอ้สวยงามสวยงาม ตอนนี้เจ้าบางกอกมารับก่อน ไวออกคิดเด้อท่านผู้ชมเดินนี่เจ้าบางกอกไปแล้วนี่ กำลังเริ่มทยอยเดินแล้วนี่ท่านผู้ชม มาดูนี่ แถวนี้จะเป็นของไวออกคิดท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มารับชมนักท่องเที่ยวเดินลงเรือเจ้าบางกอก ของเอเชียทีคท่าเรือที่2แล้วท่านผู้ชมเนี่ย450 คน เมื่อก่อนใหม่ๆเนี่ยคนบ่หลายปานใด นักท่องเที่ยวบ่หลายปานใดเดี๋ยวนี้ เยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเจ้าบางกอกเนี่ย เต็มเรือเต็มลำแน่ๆเลย โอ้โหดู เยอะมากเยอะมาก เยอะจริงๆก็จะปิ่นให้ดู โอ้ อุ้ย เรือดินเนอร์ประเทศไทย เป็นเรือใหม่เด้อท่านผู้ชมเดินเจ้าบางกอก ยังบ่ถึงปีซ้ำได้นี่ท่านผู้ชม เขาเจ้าซื้อเรือลำนี้มายังบ่ฮอดปีซ้ำนี่แต่จำนวนผู้โดยสารนี่เริ่มหลายแล้วนี่ เยอะมากๆทยอยเดินลงไปเป็นระเบียบเรียบร้อย ช้าๆไม่เร่งไม่รีบไม่ผลักไม่ดันกัน โอ้โห เขาเจ้ามาเที่ยวดู ช่วงเวลานี่ก็2 ทุ่มแล้วท่านผู้ชม กลับมาก็4 ทุ่มเลยท่านผู้ชมเดิน3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 40ตอนกลับมาน่ะจะฮอด4 ทุ่ม เขาเจ้าไปล่องเรือนี่ก็2เวลาเต็มก็ขึ้นไปไอคอนสยาม ไปวัดอรุณไปกลับเรืออยู่สะพานพระราม 8แต่เคยไปได้ก็บ่เคยขี่ เว้าตามเขาเว้าเด้อท่านผู้ชม โอ้ยสาวฝรั่งน่ารักมากๆเลย เข้าใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อผมจะขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ